ก็คือติดตามได้ทาง ดับเบิลยู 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 นะครับผม ยัง เอ็ม อี เอ ดอท คอม นะฮะ
อืม ครับผม
อืม
ใช่แล้วนะก็ <laughs> เป็นโครงการที่ดีนะก็บอกว่าโครงการนี้ไม่
ดิวเปลี่ยนหมวกแล้วเนี่ยดิวเปลี่ยนหมวกครับพุดดี้
ใช่
เหนื่อยนะฮะเหนื่อย
เหนื่อยครับที่เหนื่อยไหม
เอาไปฟังเพลงนี้กันเลยครับสิ่งสำคัญ
เล่นไม่ได้อะไม่มีแว่น ช่วยผมร้องด้วยนะครับ อันนี้ร่วมกันร้องดีกว่านะเพื่อเป็นแบบว่าแสดงความรักกันต่อครอบครัวนะครับผม
เอาเพลงสุดท้ายแล้วขอเสียงหน่อยได้ไหมฮะ
ฉันไม่รู้ว่าหลังจากนี้มันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงฉันไม่กล้าจะสัญญาด้วยคำใด รักเรานั้นจะไปอีกไกลหรือวันไหนจะต้องร้างลาฉันไม่รู้ไม่เคยแน่ใจอะไร ฉันพูดได้เพียงว่าตอนนี้รักเธอ เธอให้ทั้งหัวใจ นี่คือสิ่งสำคัญที่เรายังอยู่ด้วยกัน สิ่งอื่นใดนั้นมันยังไม่มาถึง บอกได้แค่นี้ จะรักหมดทั้งใจที่มี ให้มันตราตรึง อยู่ในใจเพื่อไปถึงวันลาจาก เรื่องที่รู้วันนี้ตอนนี้ มันแค่มีแต่ความอุ่นใจ รักที่เราให้กันเป็นสิ่งดีงาม แม้สุดท้ายจะเหลือเพียงฝัน หรือ อย่างไรก็ตาม ให้ดีดังใจ ฉันพูดได้เพียงว่าตอนนี้รักเธอ เธอให้ทั้งหัวใจ นี่คือสิ่งสำคัญที่เรายังอยู่ด้วยกัน สิ่งอื่นในนั้นมันยังไม่มาถึง บอกได้แค่นี้ จะรักหมดทั้งใจที่มี ให้มันตราตรึง อยู่ในใจเพื่อไปถึงวันลาจาก จ้า โบกมือเป็นกำลังใจก็ดีนะ นะครับช่วยกันโบกมือได้นะครับผมเยี่ยม แล้วทุกคนเอามือขึ้นพร้อมกันแล้วจะสวยมากเลยนะครับ
ยังไงก็ก่อนที่จะลาจากวงการวันนี้ไปนะฮะปีใหม่ด้วยก็ขอให้ทุกคนมีความสุขส่งท้ายแล้วกันนะครับผม อ่าช่วยร้องกันดังๆด้วยนะฮะปีหน้าจะได้มีความสุขกันมากๆนะครับผมอ้าว
ฉันพูดได้เพียง
เพียงแค่ว่ารักเธอ ใจทั้งหัวใจ
ตอนนี้แหละ นี่คือสิ่งสำคัญที่เรายังอยู่ด้วยกัน
นี่คือสิ่งสำคัญ ที่เรายัง
สิ่งอื่นใดนั้นมันยังไม่มาถึง บอกได้เท่านี้ จะรักหมดทั้งใจที่มี ให้มันตราตรึง อยู่ในใจเพื่อไปถึงวันลาจาก ขอบคุณครับ
วันนี้ก็คงจะ เฮ้ยจริงอยากร้องต่อเนอะอยากร้องต่อไหม
อยากร้องต่อมาก
อยากร้องต่อไหม
ใช่ใช่ไหมครับ ยังอินอยู่นะฮะ
เออ
ๆคุณร้องได้ทำให้ เรามีความสุขมากๆ
ครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากครับผมแล้วก็เจอกันโอกาสหน้านะโครงโครงการครั้งหน้านะฮะก็หวังว่าคงจะ
นี่ก็ขอบคุณมากครับ
ยังไม่หมดยังไม่หมด
ได้เจอพวกเราอีกนะ ยังไม่หมดเหรอ
อ่า